ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวทริปนี้เราจะพาไปดูกระทิงนะครับ ที่จุดสกัดเขาสูง เขาแผงม้านะครับ เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าที่หนึ่ง เขาแผงม้านะครับ วังน้ำเขียว โคราช เส้นทางก็เดี๋ยวให้ดูเส้นทางการไปก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ลำบาก ไปได้ทุก ทุก ทุกชนิดรถเลยนะครับ ทั้งรถเก๋ง รถยนต์ รถกระบะไปได้หมด รถเครื่อง มอไซค์ก็ไปได้นะครับ เดี๋ยวให้ให้ชมกระทิง น่าจะเป็นที่เขตกระทิงตรงนี้น่าจะเป็นที่เยอะที่สุดแล้วนะครับ ในเขตเนี้ย คือเจ้าหน้าที่เขาก็อนุรักษ์ไว้ เราก็พอได้ได้ดูได้ชมนะครับ เป็นสัตว์ป่าหายากนะครับ เขาแผงม้า วังน้ำเขียวนครราชสีมานะครับ ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ แล้วก็ดูกระทิง ฝูงใหญ่ครับ ฝูงใหญ่มาก อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ มันก็จะมีอีกจุด มีอยู่สองจุดที่ที่มองด้วยตาเปล่าเห็นนะครับ แต่เจ้าหน้าที่เขาก็จะมีกล้องส่องทางไกล ตั้งไว้ให้เราได้ดูแบบใกล้ๆอยู่นะครับ อันนี้กล้องโทรศัพท์ถ่ายก็ไม่ชัดเท่าไหร่ครับ ให้ดูบรรยากาศแล้วก็ดูกระทิง ถนนตอนไปและตอนกลับครับ นี่ก็จะเป็นกล้องกล้องของเจ้าหน้าที่ที่ตั้งไว้ให้เราดูนะครับ ก็ไปตอนเย็นๆอากาศดีก็ได้ถ่ายรูปเก็บไว้สักหน่อยหนึ่งนะก็จะดูเส้นทางการกลับ เอ่อเขาบอกอีกอีกอีกอย่างนึงคือผมกลับอีกทางหนึ่ง กลับขึ้นขึ้นอีกฝั่งหนึ่งลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เลยฝั่งนี้ก็ยังไม่ลาดยางลาดถนนลาดยางนะครับ ก็เป็นเหมือนลูกรัง แต่ก็ไม่ลำบากครับไปได้ ไปได้มาได้สะดวกสบาย แต่ฝุ่นเยอะหน่อยนะครับชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ทิวเขาสวยๆ ก็ขอขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ทริปนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดูมาก ก็ชมแค่บรรยากาศภูเขาสวยๆยามเย็นนะครับ สวัสดีครับ